สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม
เวลาที่โดน damage อย่างนี้แล้วเนี่ย
วันนี้อยู่กับเกม identity v นะครับซึ่ง
เราไม่สามารถฮิวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage จากแมงมุมหรือว่ากำแพงของคุณตามแต่ว่า
ตัวละครที่มีคนขอให้ผมเล่นเยอะมากที่สุดในฝั่ง hunter ก็คือเกอิชานะครับ
การตีของตัวเซฟนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกอิชากันเลย
เราฮิวไม่ได้นะฮะไม่มีใครฮิวได้เลย เหมือนเป็นติ่งติดเอาไว้นิดนึงนะครับ
อ๋อเกมยังไม่โหลด <laughs> ยังโหลดไม่เสร็จครับโอเคใกล้ละ
ระวัง นะฮะหลอดเลือดนะครับ
มาเดี๋ยวเรามาเล่นเกอิชาดีกว่าเดี๋ยวดูกันว่าผมจะเล่นกากขนาดไหนนะครับ
พอเราฮิวไปเนี่ย ส่วน นี้
โอ้โห แล้วด่านมันก็เอาด้วยนะ
พูดง่ายๆคือเราเสียสละไปเลยนะ
ด่านดีซะด้วย
ไม่มีใครฮิวได้
คือผมน่าจะเล่นยากตอนปลาผีเสื้อนะ
โยนกำแพงของคุณตาหรือว่าฮิวจาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือ พัดสั้นครับ น่าจะรู้นะว่าพัดสั้นขนาดไหน ตรงนี้มีคนเกิดไหม ไม่มี อ๋อ ตรงนู้นมีคน ใครครับ ใครครับ
ก็
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไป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  โห มันรวมกันตรงนี้เลยเหรอ บ้าไปละเอาอีมาท่าก่อน อีมาท่าก่อน หัว เกชาร่างแก่ เราต้อง เอาเหี้ยไม่ไม่มีคนโดนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยวางดัก อืม
นะฮะเพลงหนึ่ง
แล้วก็ เฮ้ย ตีไม่โดน เออ พุ่ง เอ้ย เรียบร้อยโดนหนึ่งแผล จับไปเลยครับหนึ่งแผล ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย จะไปไหนน้อง เออ ตีไม่โดน ต้องวางถึงก่อนเออ โอ้ยฮ่า คนมันกำลังวางผีเสื้อ เฮ้ย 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 เอาไง ปึ๊บ โอ้โห ตีอะไรของผมวะ เดี๋ยวก่อน มานี่ เฮ้ย อืม เรียบร้อยครับ นี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นเกชานะครับ ผมได้ skill ละ บินก่อน มีใครจะมาช่วยหรือเปล่า ผมจะไม่มีครับ โอเคงั้นไล่ต่อกัน ตรงนั้นเหมือนเสาสั่นครับ อ้าวไม่มีคน หรืออยู่แต่แค่ไปแอบ แล้วไอ้นั่นแล้วไอ้นี่มันก็จะล้มเลย มาครับตรงนี้มีคน อ้าวมันช่วยกันแล้วอ้าว เอด้าครับเอาเอด้า
มีไปเลย
อะไร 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 ไอ้นั่นอะอะไรอะอะไร ดุกดิกนะแม่เขาดุกดิกนะแม่เกชาดุกดิกนะ แม่ดุกดิกไอ้ตีไม่โดน เออ โดนสักที ไป ตีครับดิ้นเหรอดิ้นเหรอ ดิ้นเหรอ โอเคมาเฟสสองอะ ไอ้นี่อะไร ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไรจะช่วยเหรอจะช่วยเหรอ มันจะช่วยเหรอ ช่วยเหรอ ช่วยไปเดี๋ยวก็ไม่ทันเฟส เฮ้ยเออโดนไหมโดน เอ้ย ทำไมเดินช้าโอ้โหมันกัดหมามันกัด หมามันมีแบคทีเรียเนี่ยโอ้โห ผมขอเก็บสองก็พอละรอบละ นั่งเลยวิตรงนี้มีห้องวีดิ ว้าวอย่างนี้ก็เสร็จดิครับ เอา มาตรงนี้ตรงนี้เอ้ยเอาตรงนี้ก็ได้เออตรงนี้ช่วยยาก ไปกัน เขาย้าย อ๋อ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  อ๋อเจมาท่าคนเดิม ข้าม ข้ามอุ้ยตีไม่โดน โอ้โหเออเออติดไปติดไป ผีเสื้อมันรัก เอ้ยเหี้ยเอ้ยตัวแม่งใหญ่ อืมเรียบร้อย นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นเกชา เราไปอยู่ห้องวีแทนไอ้บุรุษไปรษณีย์นะ เออ บุรุษแน่เลย เออ รอดอยู่รอดอยู่ เสียใจด้วยนะ ไอ้บุรุษ เอ้ย เกมค้าง เอาตรงนี้เลยครับมันจะช่วยไกลๆอืมกระแทกเก้าอี้แม่งยังไม่บินอีกเหรอ มา คุณเอด้าคุณเอด้า เอด้าคุณเอด้าคุณเอด้า ขอช่วย เออมันยืนนิ่งอ่ะ ยืนนิ่งก็ไม่รอดจ้ะ โอเคเก็บสองก็ดีแล้ว ทุกคน ส่วนคุณเอด้านะครับ เอาอยู่นู่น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  อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ ไอ้ผีเสื้อ เฮ้ยตีไม่โดนเอาไอ้เอานี่นี่นี่เสื้อ เพราะว่า เดี๋ยวมันมานะยายายา เราจะต้อง อะไรครับ ผมไม่ได้เอากันนะผมไม่ได้เอากันหน้าต่างมาด้วยนะเกชา เจอดัก ไป เออ ที่ไหนวะ เอานี่ เอาอยู่นู่น เอาผีเสื้อไปครับพุ่ง ผีพุ่งไปเออพุ่งโดน เข้าซอยไปแล้วเขาเข้าซอยไป มาผีเสื้อดัก ไปพุ่งพุ่งไป ลบหน้าเก้าอี้เลยนะ ไปเลย มาผมวางผีเสื้อไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อมันมาครับ แล้วไอ้ได้อีกร่างอยู่ไหนเก็บโดนหูแต่หูขึ้นนะหูขึ้นน่ะทุกคน นั่นไงอยู่นู่น อยู่นี่ไง ถึงว่าทำไมหูขึ้น เออไปช่วยเลยไปช่วยเลยแน่จริงไม่ช่วยเลยหูเกือบโอ้โหมันไม่เลยเฟดว่ะ หรือมันติด เอ้ย โอ้โห ผมว่ามาเป็นกันเป็นทีมแน่เลยทีนี้วิ่งไปด้วยกันตลอดเลย ไอ้นี่ เออ เดี๋ยวมันมาช่วย ผมรู้ครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมฆ่าไม่ให้ตาย ไปรอทางลับบอกไม่ช่วยเพื่อนหรอเราอะ ไหนหูขึ้นนะหูมันขึ้นอะ ผมว่าเดี๋ยวมันช่วย มันช่วยหรือเปล่า ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวมันรอทางลับเดี๋ยวก่อน แต่หูขึ้นอ่ะ หูมันขึ้นอ่ะ แต่ว่ามันอยู่แถวๆนี้ รอบนี้หูไม่ขึ้นละโอ้หูขึ้นครับ หูขึ้น อ๋อเหรอ อ๋อเหรอไม่ต้องขึ้นไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ไม่อยาก เฮีย ไม่อยากจะเชื่อ ผมไม่เคยเล่นเกอิชาเลยนะครับ ครั้งนี้เก็บสี่โอ้ โหนึกว่าจะไม่รอดแล้ว โอ้ได้เล่นกีโอ้ได้เล่นเล่นเกอิชาครั้งแรกก็ถือว่าไม่แย่นะ ก็คลิปนี้นะครับใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อที่จะได้ผมจะได้มี มีกำลังใจนะครับในการทำคลิป คลิปนี้เนี่ยใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ครบหนึ่งร้อย subscribe กันด้วยนะครับเราได้แจกรหัส All Star กันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ